เออวางเลยเลย
ยังไงช่วงนี้ขอฝากไปด้วยนะครับกับแอป บี เอ็น เก้าเก้า สายเกมสายกีฬาและคาสิโนที่ครบวงจรที่สุดนะครับ ฝากไปด้วยนะครับแอป บี เอ็น เก้าเก้า เท่านั้นครับผม
อะไรตัดเลย
อย่างแน่นอนรับประกันครับ
เออเนี่ยแหละได้อยู่
อะไรนะ
ได้ได้
เรียกว่าอะไรนะ อ๋อได้ไม่โดนเนี่ย เดี๋ยวลูกค้าไม่ได้ดูแล้วลูกค้ามัวแต่เต้นอยู่ ตัง
อืม
ใช่
อืม
ปังไม่ไหว
ต้องให้เขาอ่ะ ทำป้ายปิด เหมือนร้าน
ป้ายดอกไม้จ้า
เหมือนร้านเก่าอ่ะร้านเก่าทำป้ายปิด อืม โอ้ยลายเสือตัวนี้
ไม่เสือสาวสวยเนาะ
เอาเสือมาก่อนเลยเอาเสือ
เออปีเสือเกินต้านว่าสั้นนะ
อืมนี่เสือค่ะ
ให้รับรีวิวส่งฟร
โอ้ย
ี บอกเลยล็อตนี้ของสวยมาก
เธอ เนี่ยเธอดูสิ
อุ้ยดูคอค่ะคุณขา
ดูดีล่ะ
คอเป็นแบบปักปักเขาไม่ใช่ปักปักเขาเรียกอะไรดอกไม้โอ้สวยอ่ะ
ใหม่จัง งานดีเหมือนเดิมจ้า โอ
โอ้โห
้
สวยเนาะ ลูกค้าจ๋ารุ่นนี้เป็นเสื้อ
นี่ไง
oversize เกรด A นะคะซึ่งเราโปรโมชั่นให้ สองพันห้าร้อย บาทจากปกติสามพันห้าร้อย
อือหือ
บาทเลยนะพี่จ๋า
เนี่ยสวยเนาะดูดิ
อุ้ยน่ารัก
แฟชั่นน่ารักน่ารักอะโอ้ยตัวนี้น่ารัก
ไม่แก่ไม่โบราณจ้ะ
ดูสิ
น่ารักเนาะ
อืม
ปักปักคุณพี่ เมื่อเช้าลูกค้ายังถามไอตัวรีวิวอยู่เลย ไปแล้ว
อืมเพิ่งเห็นกันนะสิ
อืม
บางทีมันปิดกั้นไงมันก็มองไม่เห็น
ต้นทุน สิบเอ็ด บาทลูกค้าเป็นงานเกรด A ขายได้ทั้งกระสอบแนะนำสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ไม่เคยเล่นผ้ามือสองเลย ให้พี่ๆเล่นงานเบอร์หนึ่งก่อนนะคะ อย่าเพิ่งฮึกเหิมไปเล่นเบอร์สองราคาถูกนะ
เฮ้ย ทรงสวยจังตัวนี้
อ๋อมันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้เนี้ย
อืม ดูสิ
โอ้โหลูกค้า งานด
ลวดลายแจ่ม
ี
เนี่ยค่ะลายดอก สองพันห้าสองร้อยกว่าตัวเหมือนเดิม
คุ้มจุก
คุ้มมากค่ะ
บอกเลยคุ้มจริงพี่จ๋า งานเกรด A นะ ถ้ามือสองนี่ความสวยตามราคานะบอกเลย บางทีสีมันสะท้อนมามันทำให้สีแบบเฟดด้วยเนาะ
อืม แดดมันแรงไปหน่อยโอ้โหเธอดูตัวนี้ดิ
อืม โอ้โห
แม่นกยูง
อลังการงานสร้างมากเลยอ่ะพี่ต้นทุนสิบเอ็ดบาทพี่ขายได้ทั้งกระสอบนะคะ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างแต่ว่าเล็กน้อยพี่สำหรับงานเกรด A นะจ๊ะ
โอ้ดูดูดูช้างใจรวย
เปิดหน้าต่างออกมาอีกแล้ว
เปิดออกมาแล้วเหรอ เนี่ยผ้าสะอาดสีสดลูกค้าเฉลี่ยต้นทุนต่อตัวน้อยนิดนิดน้อยอืม
ถูกมาก ถูกมากแล้วได้เกรด A อะ
ใช่เธอดูสีป้ายเนี่ย
รวมเนื้อผ้านะคะพี่พี่แบบ
ป้ายยังห้อยอยู่เลยตัวนี้
มีความหลากหลายในตัวนะคะสำหรับรุ่นนี้รวมเนื้อผ้าทอมมี่เชิ้ตอย่างแพงนะ
ทอม ทอมมี่สวยด้วยดิ
ใช่คออย่างใหม่อ่ะ
ใหม่กิบเลย อุ้ย
คออย่างใหม่ลูกค้า
เนี่ยค่ะ
โอ้โหดูดิผ้ารวมเนื้อผ้ามันจะเป็นอะไรที่หลากหลายนะคะคุณพี่สำหรับรุ่นนี้เสื้อ oversize ป้ายดอกไม้นะคะ สำหรับคนที่ชอบงานแบบเออสะอาดงานเอาไปไลฟ์สดเอาไปคัดหัวผ้านะ ขายทำราคานิดนึงนะคะแนะนำให้เล่นเบอร์นี้ ไม่เสือสายอีกแล้วเธอ
เสืออีกแล้ว
โอ้โห
และ detail น่ารักเลยนะ
อืม
อืม
เสือมั่งม้ามั่งอะ
ใครรับรีวิวนะรีวิวนะพี่
ม้าลายมั่งอะ
เออ มาทั้งสวนสัตว์เลยนะฉันว่า
ลายแบบน่ารักน่ารักโอ้ยสกอตก็น่ารัก นี่ดูแขน
ลายมากเลย
คอมเมนต์ขึ้นป่ะนี่ คะ
โอ้โหแขนเหรอเนี่ย
โอ้ ลายดอก
ไปไม่เป็นเลยว่ะเจอแขนอันเนี้ย
น่ารักว่ะ
ไหน
สัตว์ทรงด่วน
มันแขนหรือมันยังไง
พี่พี่คอมเมนต์ขึ้นกันหรือเปล่าทำไมในนี้มันขึ้นสองคอมเมนต์นะแต่ว่าฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
อืม เฟซบุ๊กตี ตีตีกันทุกวัน <laughs> ตีกับ
<laughs>
เฟซบุ๊ก ทุกวันอุ้ยดูดิสีสดจังเลย สีสด
สีสดลูกค้าจ๋า โอ
ก้รีกราย
ยดูด
เอ
ิ
อแขนอลังมาก
กรุยกราย
โอ้โห
ฉันนึกว่านี่
ลูกค้าใครไปเดินทุ่งนาใส่ไม่ได้นะ
ปรี เกี่ยว
เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าแน่นอนพี่จ๋า
โอ้โหสีตัวนี้ก็สวยมากเลยจ้า
เนี่ยดูดิงานดีอ่ะคือคุ้มนะคะ
เรารีวิวให้ดูแบบสดๆทั้งลูกนะจ๊ะ
สดสดร้อนร้อน ปังปังลงใหม่เพิ่งลงวันนั้นเองเนาะแล้วเราก็รีวิวไปรอบนึงแล้วลูกค้าขออีกนะคะจัดให้อีกพรุ่งนี้มีของลงอีกอุ้ย
อืม
ลงเยอะปุยมุยอ่ะ
ลงไม่ ลงไม่หยุดไม่ย่อนของเธอเยอะมากอะเธอ
ลงคือวันเว้นวันนะพี่ ขายไม่ทันแล้วเนี่ย
ของเธอมาเยอะมากตอนนี้
อ่ะ ใช่
เงินที่กู้บังมาก็หมดแล้วด้วย
ยังไม่มีเงินผ่อนบังเลย
<laughs> ช่วยซื้อหน่อยคุณพี่
หาเงินจ่ายหนี้ก่อนจ้า
หาเงินจ่ายค่าของแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ลงอีกแหละ
โอ้ยสี่ตู้แล้วเนี่ยอาทิตย์เนี้ยเอ้ยสี่ สี่เอ้ยหรือห้าแล้ววะ
ห้าคันแล้ว
จันลง จันพุธ ศุกร์
อาทิตย์
อาทิตย์
วันเว้นวันอ่ะเหมือนวันเว้น
เออวัน
อืม
วันอ่ะ
เว้นวันใช่วันเว้นวัน
ไปจ้าโอ้โหสีชมพูนม
แปดร้อยลูกโอ้โหแปดร้อยลูก คุณพระมาช่วยกันซื้อเร็ว
มินิมอลมินิมอล
แยกได้นะคุณพี่ผ้าสะอาด ใครขายรุ่นนี้ค่ะทุนต้องลาออกจากวงการผ้ามือสองแล้วพี่เอ้ย
ต้องลาออกจากการเป็นแม่ค้าแล้วนะ
เออแม่ค้ามือสองไม่ได้แสดงว่าดวงไม่ถูกนะจ๊ะ ต้องขายแบบมือหนึ่งแต่บอกเลย
มือใหม่ยังขายได้เลย
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ ขายได้
มือใหม่ยังขายได้เลยรุ่นนี้ดูสิป้ายห้อยอีกแล้วเธอใหม่กริบ
เนาะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
ใครเอานะคะ สองพันห้าร้อย เท่านั้นดูสิ
จัดไป
นี่เสืออีกแล้ว เสือสามตัวแล้ว
โอ้โหตายแล้วมาล่าอีกนะเธอ
อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ไปแยกเสือยัง
ยังยังไม่ได้แยกเลยพี่แม่อย่าเพิ่ง
มีลายเสือไหมลายเสือ
ปีนี้ปีเสือดูสิ
Tiger Tiger yeah yeah yeah
นี่เราอยู่กับคนอิน
เราอยู่ต่าง
อาเซียนอาเซียน
ต่างประเทศนะ
เราอยู่อาเซียน
เนี่ยน่ารักจังสีขาว
อาเซียนนะคะ ไม่ต้องมาตรวจฉันนะคะฉันจ่ายเงินถูกต้องนะคะ
ป้ายห้อยอีกแล้ว
ทุกคนมีบัตรนะคะ ออกตัวออกตัวเหมือนร้อนตัวนะแต่อันนี้เรื่องจริงพี่
นี่อุ้ยสวย
โอ้ยรมรมให้ฉันว่างก่อน
เดี๋ยวพี่แจ๊คบอกฉันจะเข้าไปทุกวันเลย
มาก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีอะ ถูกกฎหมายจ้าถูกกฎหมาย
เหลือเธอยังไม่ได้ทำเลยนะ
ฉันเป็นคนเกาหลีฉันไม่ทำอะไรทั้งนั้น
เธอว่าเหลือเธอยังไม่ได้ทำบัตรเลยนะ
พูดถึงเกาหลี
ก็วันนั้นไงตำรวจมาตรวจอะถามไอ้มุกขอดูบัตรประชาชนหน่อย
เฮ้ยเขาบอกว่าผมรู้ว่าเป็นคนไทยแต่ว่า
เอาบัตรมาดูหน่อย
ผมทำตามหน้าที่
ไม่จริงๆเขาก็สงสัยแหละ
พี่ดูออกด้วยเหรอว่าหนูเป็นคนไทย
ไม่เขา เขายืนกันอยู่ตั้งหลายคนแต่เขาขอดูเธอคนเดียว
เขาพูดไป เขาพูดหรือเปล่าเขาพูดไปอย่างนั้นหรือเปล่า
เออเขาบอกว่าผมมารู้นะว่าเป็นคนไทยแต่
เออ
ดีเขาไม่ให้ร้องเพลง
ว่าผมขอดูบัตรหน่อย
เออ
ร้องเพลงชาติ
งงมาก เอ๊ะพูดอย่างนี้
ใครรับรีวิวขายได้กำไรแน่นอนพี่ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาตีโค้งแบบแคบกว่านี้นี่ปล่อยกูไปแล้วนี่
เอาเขามองเขาได้ยินปะวะ
ไม่ได้ยินหรอกเพลงดัง ถ้าสักพักนึงล้มลงไปก็แสดงว่าได้ยิน
โอ้ยเสือมาอีกแล้วจ้าใครชอบเสือไปเลย
สวัสดีค่ะเหยื่อสกลับมาแล้ว
เสือเน้นๆเลยจ้า
ทำอะไรก็ไม่ใช่
เสือค่ะโอ้ยเธอ
มีจำสูตรเลยอน สั้นด้วยไหมคะน้องแคร์มีจำสูตรพี่ปางทอง พี่ปางทองคะขอดูเลยเดี๋ยวแคร์ส่งเอ่อรูปภาพให้ดูนะจ๊ะ
เลยอนขาสั้นหมดมีแต่ขายาวโอ้ยป้ายห้อย
จำสูตรไงเธอ
ไม่เขาถามเลยอนใช่ไหมล่ะเลยอนขาสั้น
เออ เลยอนหมดมีแต่จำสูตรนะ
จำสูตรมีอุ้ยลูกไม้
ได้ค่ะโอเค อะไรเสือมีตัวเดียวนุ่นก็เสือน่ะพี่แม่ นั่นน่ะนั่นน่ะ tiger yeah
มองไม่ออกเป็นเสือ พี่เมฆมองไม่ออกว่าเป็นเสือ
get off
โอ้ยเสืออีกหัว
เนี่ยเสือวาดผมไม่ใช่สีนี้
โอเค
<laughs>
very good ฮะ
ไอ้พี่เมฆบอกว่าเป็นแรง ตัวนี้น่ารัก
yes โอเค
เนี่ยเนี่ยโห
หกพันเก้าจ้าจำสูตรโอ้โหเสืออีกแล้ว นี่ก็ tiger นะเอ้ย
เสือเหยื่อ
yes yeah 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 yeah
เหยื่อ โหเสือตัวนี้อย่างงามเลยว่ะ
อืมเสือตัวนี้แบบร้อนแรงนะ
โหวินเทจมากเลยอ่ะ
แยกออกมาเลยจ้าใครรับรีวิวนะพี่ สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีให้ด้วย ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ
อืม เสืออีกแล้วปะวะเนี่ยอันนี้เสือปะวะ
ถามอะไรก็ไม่ใช่เออฉันก็ว่าเสือนะเข้าพวกเดียวกันออกไปเลย
เนี่ย อืม
เออน่ารักอยู่เด้อสิมันมีมันมีข้างล่างอีกตัวหนึ่งปะอ๋อตัวแรกไงเธอ
น่ารักเนาะ เนี่ยลายดอกก็น่ารักนะพี่ เออตอนแรกก็เสือแล้วนะรูปเนี้ย หุยเธอดูตัวนี้โคตรผู้ดีเลยอ่ะ
เหมือนที่พี่ฉันซื้อ้ตัวละห้าพันเลยเนาะ
โอ เนี่ยเหมือนพี่เธอใส่อ่ะพี่สาวเธออ่ะ
แต่พี่ฉันใส่สีชมพู
พี่สาวเธอ ซื้อเสื้อผ้าแพงจัดเลย
รับหนึ่งกระสอบส่งให้ดูได้ไหมพี่ปรางทองทักไว้ก่อนเลยเดี๋ยวแค่เข้าไป
เนี่ยค่ะ มัดย้อม
ตอบกลับอุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยสวยจังเลย โอ้โหดูดิ
โอ้โหน่ารักอีกแล้ว
ทำไงอะ
จ้าได้เลยคุณพี่รอแป๊บเด้อ
นี่ค่ะ ลูกมงลูกไม้มีหมดนะรุ่นนี้รวมเนื้อ
รวม mix
เนี่ย
mix and match
รวมเนื้อผ้า
อยากไปเต้นหน้างานวัดเนาะเพลงเนี้ย
รวมแฟชั่น
หงหายดังปะอารมณ์จะ
ฉันจะจองไอ้
จองหน้าเวทีให้มุก
จองโต๊ะข้างหน้า
ฉัน
เออ
เป็นหน้างานวัดเลยนะ
ใช่ ปกติไปเต้นนี่ไงหน้าโลตัสอะแอโรบิกแต่ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้หาของเยอะไม่ได้ไป
เขาเขา กลับไม่ทันเขาเขาเต้นเสร็จหมดแล้ว
เออ
งานเยอะช่วงนี้
ขายวันละ
ใส่เต็มเลยฮะ
ขายได้วันกี่ร้อยลูกทุกวันนี้บอกไปดิ
อุ้ย
กว่าจะเสร็จงานเที่ยงคืนอะ
ก็จะได้กลับบ้านแต่ละวัน
เออตีหนึ่งตีสอง เคลียร์บัญชี
กว่าจะ กว่าจะได้กลับบ้านนะทุกวันเนี้ย
เออ ขายวันหลายร้อยลูก
ทุกวัน
นี่ค่าค่าโอทีวันละแปดหมื่นนะ
เธอดู ป้ายห้อย
ล้อเล่นนะคะ
หยอกค่ะหยอกค่ะ
โอ้ยวันละแปดหมื่นก็
โอทีขนาดนี้ไม่มานั่ง
โอทีขนาดนี้
มุกบอกว่าทำงานวันเดียวแล้วไปนอนอีกยี่สิบเก้าวัน
รวยละ รวยละ
อุ้ยน่ารักด้วยดิ
โอ้ยยังไม่หมดนะเนี่ยสวยๆอยู่ข้างล่างอีกเพียบเลย
โอ้โหลูกค้าเอ้ย ใครจะรับรีบรีบทักมาเลยค่ะอย่าแย่งกันนะคะอย่าแย่งกันนะคะมีเยอะค่ะ
ลายสก๊อต ไม่หรอกลูกค้าจะมาดูกันทีหลังทุกทีนะ
อืมมองไม่เห็นอ่ะ
กระสอบรีวิวก็จะหมด
คือแบบพี่เชื่อป่ะ Facebook คือปิดกั้นมากไม่รู้ ใครลงโทษฉันอย่างหนักหรือเปล่าช่วงเนี้ย
มันมีคนแกล้งไง
ใครกดสแปมฉันเปล่าวะ
แบบมีคนกดสแปม มีคน แบบ แกล้งอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อุ๊ยอันนี้น่ารักมาก
เออ เราสู้ชีวิตมากเลยนะแต่ชีวิตสู้กลับ
กับ
ตั้งใจไลฟ์มากเลยอ่ะโอ้โหสวยจัง
ใช่ดูดิ ถ้าใครแกล้งเรานะเราจะไม่ทำอะไรกลับทางนั้นแต่เราขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
ออกแนวมัดยอม ใช่ ใช่
บอกพี่โนด
เออเราให้พระลงโทษอย่างหนัก
จะฟ้องพี่โนดพี่มาโนด
ใครที่
อุ้ย
แกล้งเรา
เดฟ <laughs> ใครที่แกล้งเราเหรอเราไม่รู้ไง
พลาด
ใช่
เราก็จะ
เราเราเราไม่แกล้งกลับนะแต่เราขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
ให้พระลงโทษอย่างหนัก ใช่
บอกพี่โนดนะ
เออ
อืม
บอกลูกน้องพี่
บอกเลยพี่ชายฉันนี่ตำรวจเยอะนะเพื่อนเยอะ
อืม
วันดีคืนดีมาเป็นรถตู้
มาจับ
ฉันนี่หนีไม่ทันเลย
มาจับ
<laughs> ฉันหนีไม่ทันเลยนะฉันบอกเลยอย่ามานะ
ไม่ได้มาไม่ได้มาช่วยนะมาจับ
มาจับ
มาจับมึงเนี่ย
ล้อเล่น
ดูส
หยอกหยอกหลอกลูกค้า
ิสวย
นี่ได้ข่าวว่าโกดังข้างในย้ายออกไปแล้วนะ
ๆดังไหนวะ ข้างในนู่นเหรอ เนี่ย โอ้โห สีฟ้าสวยมาก
ใครแกล้งคนสวยฟ้องป้ารัตนาใช่พี่ปางทองต้องให้ป้ารัตนาจัดการ บางคนกดสแปมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทำให้เฟซมองไม่เห็นน่ะ เป็นมาสักพักแล้วเนี่ยพี่ให้หมอปลาจัดการเออใช่พี่เราจะต้องเรียกหมอปลามาแล้วเราไปฟ้องพี่โนดนะ
มาลงโทษอย่างหนัก อุ้ยสี พีชพีช
สีสวยเนาะสีพีชสีสีพอดี
โอ้โหสีขาวก็คือขาวจริงลูกค้ารุ่นนี้ไม่ค่อยอยากพูดเยอะอะไรเยอะหรอกมัน
กี่ลูกขายไปกี่ลูกแล้วพูดไป
สะอาดอยู่แล้วอืม มันเยอะมันหลายพันลูกแล้วอะแล้วมันเป็นเกรด เอ อยู่แล้วไง คือที่รีวิวบ่อยๆไม่ใช่อะไรนะของมันเยอะ
ของเยอะแล้วคือลูกค้าอยากให้รีวิว
เออลูกค้าขอ
เออขอแบบขอ
บางคนแบบโอ้
เมื่อไหร่จะรีวิวดอกไม้เมื่อไหร่นี่เราไม่รีวิวเป็นเดือนนะเพิ่งจะมารีวิวสองวันเนี่ย
พึ่งใช่ใช่
พี่คือลูกค้าเรียกร้องแล้วเราก็ไม่อยากขัดใจ
แล้วของมีเป็นร้อยไงของมีเป็นร้อยลูกเลยประเด็นอะ
เออพรุ่งนี้ลงอีกนะ
อันนี้น่ารัก
พูดพร่ำทำเพลงไปจะลงอีกแล้วเนี่ย
อืม วิวินเทจเธอ
แยกๆออกมาสิ สวยจังเลย
หัวผ้าก็คัดได้ราคานะพี่นะ เนี่ยวินเทจก็มีลายวินทงวินเทจไปคัดเอา สวยมากสวยน้อย
อุ้ยตัวนี้ก็สวยอ่ะผู้ดีมากใส่แล้วเหมือนอาซิม
แยกเอา อุ้ยเธอ เสืออีกแล้ว
อุ้ยทำไมเสือเยอะจังวะ
ใครชอบเสือ
โอ้
ใครชอบเสือเอาเลย
มันหลุดออกมาจากสวนสัตว์หรือเปล่าลูกค้า
อุ้ยอันนี้น่ารักว่ะแต่ดู
อืมอุ้ย ไม่เสือ
บางตัวสวยมากบางตัวสวยน้อยเอาไปคัดเอาไปแยกได้เลย โอ้โหใส่นี่อังกอร์เลยนะ
ใส่เราแบบคนต้องมองว่าแบบ
ฟ้าฝนมืดเลยนะตัวนี้น่ะ พายุเข้าอ่ะ
ไม่ใส่แล้วต้องมองเลยอ่ะซื้อต้องมีคนถามซื้อเสื้อจากที่ไหนคะเนี่ยสวยจังเลย
จะจะแปลงร่างละ ไม่ ใส่นี่กลางคืนไม่ได้นะพี่ผัวตีนะบอกเลยนะกลางคืนใส่ไม่ได้
เรียกว่าเสือเข้าบ้านเหรอ
เออ
ตายแล้วหัวแตกอีก เนี่ยอย่างนี้ก็สวย
มุกไปโดนอะไรมาเมื่อคืนใส่เสื้อลายเสือผัวนึกว่าเสือเข้าบ้าน เอาไม้ตี
ทุบกูอีก
ตีตาย
มันเสือไงแบบสวยจัดไงมันเหมือนไงมันเหมือนสู่เสือของจริง
มุกเขาบอกเอาก็อยากจะเป็นขย้ำเหยื่อซะหน่อยโดนโดนเหยื่อขย้ำกลับ
โดนเหยื่อขย้ำกลับ ไม่ได้มาทำงานไม่ต้องสืบหานะพี่พรุ่งนี้ถ้าลูกนี้ไม่มีใครเอาหนูจะเอาลายเสือไปใส่อะ
เออ ใส่เองเลยี
ล ถ้าพรุ่งนี้หนูไม่มาทำงานหนูโดนตีนะพี่นะ
โดนเหยื่อขย้ำ
เออตีเขาคิดว่าเป็นเสือหลุด
เออ
หลุดเข้าบ้านเขานะ
แม่เสือสาว
ใส่เหมือนเสือนะ ความสวยไงดูดิป้ายห้อยเธอป้ายห้อยเพียบ
สีแบบคัดสีมินิมอลสีพื้นๆเนาะ
อืมเนี่ยเงี้ยมุกไข่มุกอันดามัน
โอ้โหดูดิ สูงละสูงละ
สวยงามนะคะใครที่ เข้ามาชมย้อนหลังสั่งกันเข้ามาได้เยอะๆเลยเพราะว่ามีสต็อกเยอะมาก
ต้องย้ำว่าสั่งเข้ามาได้เยอะๆนะคะ
เขามีเยอะจริงๆนะคะ
เดี๋ยวรีวิวบ่อยๆพี่
เนี่ย
อุ้ยน่ารักจังเลยปักปาก
สวยงามไหมล่ะ ขายยังไงก็ได้กำไรขายยี่สิบบาทยังกำไรเลยพี่ต้นทุนสิบบาท
เออ ค่ะแต่ลายเสืออย่าไปขายยี่สิบนะ เดี๋ยวตีเลยนะ
ไม่คือบางคนแบบ จริงมีนะ
เขาต้องคัดหัวผ้าออกก่อน
ขายยี่เขาเออเขาแบบ เขาไปทำเขาบอกว่าเขาเปิดร้านยี่สิบทั้งร้านอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อซื้อนะเธอ
แต่ว่าเกรดเนี้ยไม่น่าได้หรอกมั้งเธอลูกค้าน่าจะเอาเกรดถูกไป
ไม่เขาไม่ได้กำไรอะไรเยอะไง แบบไม่ได้กำไรอะไรเยอะอย่างเงี้ยแบบ
ขาย เสืออีกแล้วปะเนี่ย
เออเอามามาติดติดร้านไว้ก็มี แล้วแต่
นี่ก็ลายเสือนะลูกค้า
อืมเสืออีกแล้วพี่
โอ้โหกี่ตัวแล้ววะนี่
เสือป้ายห้อยด้วย
โอ้โห
โอ้โหเชิ้ตอย่างเงี้ยสวยมาก
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะปักไข่มุกด้วย
อืม เสื้อรุ่นนี้เป็นอะไรที่ขายแบบ
ขายเยอะมากเลยเนาะ
อืม เนี่ยลูกค้า
ขายแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยพี่รุ่นเนี้ยขายเยอะจริง
สวยอะ
อะไรวะ
ขายเยอะมากขายเยอะจนแบบ
เสื้อเว้าหลังนะเนี่ยไม่ได้เสื้อขาด
<laughs>
เออโหดู detail ดิต้องใส่เกาะอกข้างในอ่ะ
เว้าหลังเว้าหลัง
เออ
เว้าหลังเว้าหลัง
ติดกระดุม
เซ็กซี่จัดเลยอะ ถ้าฉันใส่ก็คงเซ็กซี่มากกว่านี้
เนาะเพราะเธอเป็นคนที่สวยมากนะ
ใช่ฉันใส่เซ็กซี่มากเลยนะ
ฉันก็ยังไม่เห็นใครที่สวยเท่าเธอมาก่อนเลย
ใช่ เธอพูดถูก เธอพูดถูกใจฉัน
เออ จริงๆ
ฉันเชื่อเธอ
เธอเป็นผู้หญิงสวยจริงเป็นกุลสตรีอะ
ฉันเชื่อเธอเธอ
ที่หนุ่มๆใฝ่ฝันอะ
ฉันรู้ว่าเธอพูดความจริงฉันเชื่อเธอเฮ้ยนี่ก็เสือปะวะ
ผิวพรรณนี่แบบ ไม่ใช่หรอกมุก โอ้โห นี่ตาจะเป็นเสือทุกอย่างเลยนะ
ตาลายตาลายแล้วค่ะ
พักก้อน
ตาลายแล้วค่ะ มันก็มีเสืออยู่
อ๋อเสือนิดๆใช่
เอออุ้ย
ฉลับฉลับ
ไม่เป็นไรนี่ ลายมี
ลายเสือลายดอกลายอะไรก็เอาไป
โอ้โหมียีนด้วยนะลูกค้า
เออ ยีนปักด้วยนี่
บอกแล้ว อันนี้ก็มีเสือป่าวะมุก
เสือเยอะวะ
มียันสิหาปะน่ะ
เออยีราฟด้วย
เธอดูตัวนี้ดิ
โอ้โหเซ็กซี่มาก
โอ้
อาซ่อ
สารสวย
นี่ไงผมเอาไว้ใส่ไปกินบุฟเฟ่ที่ไปหยก
ใบหยกเหรอจองไม่ทันแล้วว่ะเต็มแล้ว
หรือว่าเธอจะใส่ไปกินขนมจีนอะ
โอ้โห
ลายเสืออะ
เธอปีนี้ฉันเลยอดไปดินเนอร์กับสามีที่ตึกใบหยกเลยอะ
ทำไมอะ
เต็ม
อย่าพูดอย่าพูดเรื่องตึกใบหยก
เต็มแล้วอ๋ออ๋อขอโทษขอโทษ
เออ
มีความหลังอยู่นี่หว่า
มีความหลัง เกือบได้ดินเนอร์แล้ว
ดินเหนียวแทน
ดินเหนียว
อุ๊ยเธอดูเสือปะวะนี่เรียกเสือปะ
นี่ก็เสือเหรอ
อ่ะดอกไปแล้วกันจ้า
เออ
ไปห้อยด้วยจ้ะ
สองพันห้าส่งฟรีรับประกันเลยรุ่นเนี้ยใครขายไม่ได้กำไรลาออกจากเสื้อผ้ามือสองไปเลย
<laughs> ลาออกจากวงการไปเลย
เอออยู่แก๊งเราไม่ได้ ออกจากแก๊งเราไป
ขายง่ายจริงพี่
โกดังข้างๆรำคาญเสียงพวกเราเหรอ
วันนี้มีใครอยู่เลยนะตรงข้ามก็มีใครอยู่เลยอะเออไม่เห็นเขาทำงานกันเลยวันนี้
อ๋อเหรอ เขารำคาญหรือเปล่าวะ
<laughs> เขาย้ายหนีแล้วมั้ง
พี่เธอไม่ตามต่อ
ป้ายห้อย บอกเลยลูกค้าขายได้แน่นอนใครซื้อไปก็ขายได้
ใช่
เพราะว่ามันเป็นเกรดเอ
ขายได้แล้วก็ได้กำไรดีด้วย
ใช่
อุ้ยลายสกอตก็มี
ลายสกอต
รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นรวมเนื้อผ้านะคะไซส์ปกติไหมคะสาวอวบคุณพี่รุ่นเนี้ย
อุ้ย เนี่ย
เพื่ออะไรพักผ่อน
ใช่สาวอวบนะคะรุ่นนี้
ใช้ปกติมีนะพันห้า
ยังไม่ได้รีวิวเลย
อืม โพสรูปเอาก็ได้มั้งเธอ
ลูกชา ย
มีแค่สิบกว่าลูกเองเนี่ย
ยี่สิบ
เออ
นี่มีตั้งเยอะตั้งแยะ
โพสรูปเอาก็ได้นะ โพสรูปกระสอบอ่ะ
โอ้โหนี่ก็งูฉันว่าพวกเดียวกันได้
งูลูกค้าอย่าใส่ตัวนี้นะ
โดนตีกอะพูดแล้วขนลุกเลย
เอองู
ขนลุกวาบ
ขู่เขา
เอางูออกมาด้วยเธอ
นี่
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
ลูกไม้ เสือกับงูอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
เออวางให้หน่อย วางให้หน่อยจ้ะ เออวางทับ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 กันไปเลย
มีเสืออีกปะนี่ไงเนี่ย
รับรีวิวจ้ากราบขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่จ๋าคุณพี่อยากเห็นเสือใช่ปะล่ะ
โอ้โห คุณพี่ อุ้ยนกยูงก็มีว่ะ
เออออกมาเลยสวนสัตว์อ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเสือชมพูอ่ะ
นี่ไงนี่ไงชมพู
โหอะไรวันเนี้ย
อ่ะ เรียงเลยจ้ะ
งูมีอีกไหมงูม้าลายอ่ะม้าลายไปไหนอ่ะม้าลายพี่ไปไหน
ซีบราซีบรา
ม้าลายอ่ะพี่เมฆม้าลายยัดกระสอบไปแล้วมั้ง
ลูกค้าที่เหลือรับกระสอบใหม่ได้เลยจ้า
ม้าลายอ่ะ เออใส่ไปแล้วมั้ง
มีอีกไหม เนี่ย ทับทับไปเลย
นี่เสือเหรอวะ
เออไม่เป็นไรพวกเดียวกันได้อยู่
ลายอ่ะเอาลายไว้ก่อน เนี้ยอันนี้มันเป็นแบบวินเทจอะเอาเสือ
เออวินเทจเดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้ วางทับๆกันไปเลยให้แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจสวย เหลือพวกเสือไอเสือนี่ไว้ข้างล่างปะล่ะ
เสือแปลกๆอ่ะ
เออเนี่ยเสือสวยๆอย่างเงี้ย อ่ะมีเสือสีสันด้วยนะ
แม่ไหน
ก็หมดแล้วเนี่ยไม่มีแล้ว
เอาวางไหนอ่ะ
ก็ต่อข้างล่างไปเลยไม่มีแล้วเนี่ย ไว้ไหนอีกอะ
เออ
หรือเอานกยูงมา
เอออันนั้นมันไม่เข้าพวกไงอันนั้นอะ
วางทับกันไปเลย
เพลงอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ติดใจลายเสือจ้าอ๋อเลยรับรีวิวใช่ไหม่พี่
พี ไปเถอะ
มีงูด้วยนะอ่ะ
ไม่เสือก็สวยนะบอกก่อน ตัวที่ไม่ใช่ลายเสือก็สวยสวยเพียบเลย
ตังนะพี่
เพราะว่าอะไรหนูไม่ได้ให้ดูแต่หัวผ้าไงหนูให้ดูทั้งลูก
ให้ดูทุกตัวเลย โอ้ยสวยอ่ะ
บางคนเขาอาจจะแบบ โฟกเออ
บางคนอาจจะชอบลายดอกเนาะแต่อันเนี้ยเราเห็นว่าลูกเนี้ยมันปรากฏว่าเสือเยอะไงก็เลยเออมาให้ลูกค้าดู ปรากฏปรากฏ ปกติก็ไม่ได้เยอะนะลูกค้าอ่ะใครสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะคะเสื้อสาวอวบป้ายดอกไม้เกรด เอ โปร สองพันห้าร้อย บาทจ้า